ฮะ
ดวงจันทร์
เออเห็น ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
มันจะขึ้นสู่ไปเรื่อยเหมือนพระอาทิตย์เลย
สวยนะ อันนี้ซ้ายหรือปีกซ้ายนั่นเอง มาที่ แบกซ้ายอีกทีกลับมาที่กลางกลางย้อนกลับไปที่เซนเตอร์หูแรงไปหน่อยครับแต่ยังได้อยู่ อ๋อยังไม่หายเจ็บครับ อ๋อหายไวครับพี่พยายามประคบน้ำแข็งแช่น้ำแข็งไว้ด้วยครับโมงลูกนี้โอ้โหเข้ามือพี่ไฟ จะช้าๆหน่อยครับพี่ พี่ภาคนะครับพี่เพชร ไม่ใช่ผมนะครับ ให้ติดพี่เบอร์ตรงกลาง หาจังหวะเถิดขึ้นมาได้ไหม ลองหนึ่งจังหวะยังให้ช่องมาที่เบอร์เสียพี่หักข้อหนึ่งจังหวะแล้วให้พี่กลางยิงลูกติดเข้ามือพี่ไฟโอ้โห ให้กลับมาที่พี่โอ้ยปูครับพี่นัท
X 031ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ต้อง X แบบต้อง X แบบ X พอดีเลย
เอาโอ้โหจานลูกนี้พลาดหรือเปล่าอุ้ยยิงไกลลูกนี้โอ้โหเสาแรก
แล้ว
หลอกยิงเร็วครับลูกนี้แต่มันมีพี่เบอร์16ได้บอลโยนข้ามไปที่พี่ปีก ซ้ายได้บอลกลับมาตรงกลางทำชิง 1-2 ยังไม่ผ่านพี่ดอย พี่แน็กได้บอลให้มาที่พี่เต้พี่เต้เทิร์นมาให้มาที่พี่นัทโอ้โห จับหนึ่งจังหวะรอพี่เต้เติมพี่เต้ซ้ายแล้วยิงลูกนี้รอดโอ้โหพี่โหดพี่โหดยังไงพี่โหดเอ้ยยังติดที่พี่แน็กอยู่ พี่แน็กจะโยนอีกทีเอาไม่โยนครับยิงเลยโอ้โห โหดจัดยิงซะเลย พี่เต้จะ
เดี๋ยวเสียง
มาไหมมาไหม เอ๊ะให้ที่
ตอนนี้ระแวงกันหมดแล้วตอนนี้
อย่าบ่อยนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นลงขึ้นลงไลฟ์บ่อยๆ โอ้โหลูกนี้แตะรอดไปหนึ่งทีแล้วยิงลูกนี้โอ้ยโอ้โหลูกนี้ยิงจังหวะ
ยิงเรียบร้อย
ประตูขาตายครับไม่คิดว่าจะยิง โอ้1-0ครับพี่79นำไปแล้ว คนข้ามไปที่ซ้าย หลอกไหมหลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิง เลิกเข้ามือพี่ไฟพี่ไฟจะโตแล้วโยนเข้ามาผิดเหลืองกระโดดก่อนมาที่พี่เต้ต่อ ให้พี่นัทพี่นัทต้องพิงแล้วนั่นแหละครับพี่นัทต้องพิงแล้วพี่เหลืองยิงเอ้ยโอ้โห โอ้ keeper save อีกแล้วครับโอ้ ไปที่พี่เบอร์11ยังไม่ยิงติดพี่ได้อีกเล่นอ๋อ ยกนี้งัดเข้ามาติดพี่โหดเหมือนเดิมพี่เต้เอาโหสวยเลยลูกนี้ 2-1 2-1 สวย พี่เหลืองต้องชัวร์เลยนะพี่นะ 3-2 3-2 เก็บบอลก่อนเก็บบอลก่อนไม่มีคนเติม 3-2 ค่อยๆเล่น 3-2 ค่อยๆเล่นโอ้โห พี่เขาไม่หลงครับโอ้โหสุดครับ โอ้
คู่ต่อไป